อ้าวก็เริ่มเลยเนาะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ เมื่อวานใครฟังไปแล้วบ้าง ฟังไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ อ้าววันนี้ฟังอีกรอบหนึ่ง เนาะ ตะกี้ มีใครฟัง ชั่วโมงก่อนหน้านี้ไหม โอ้เนาะ งานนี้นี่ สงสัยจะยุ่งเนาะ ก็ชั่วโมงที่แล้วด็อกเตอร์แสวงเนาะ กับผมในทองธรรมดา ไม่รู้ใครเป็นใครเดี๋ยวลองดูเนาะ ก็เมื่อวานมีคนเรียกร้องให้พูดเรื่องข้าวสักหน่อยนึง นะครับแต่ดูแล้ว ดูหน้าแล้วไม่น่าจะมีชาวนาสักกี่คนนะในเนี้ย <laughs> อ้าวไม่เป็นไรรู้ไว้ใช่ว่าเนาะ ทีนี้ตะกี้นี้ผมก็ได้มาแอบฟังด็อกเตอร์แสวงอยู่หน่อยนึงนะครับก็โอเคแนวทางท่านก็ เป็นอีกแนวทางหนึ่งทีนี้ ของผมก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ปัญหาของเกษตรกรชาวนาทุกวันนี้เนี่ย นะฮะก็คือ พอ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยพยายามที่จะลดต้นทุนหรือลดปัญหาต่างๆอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ย คนที่จะดำนาเนี่ย น้อยลงน้อยลง เพราะว่า ค่าแรงด้วย แล้วก็การดำเนี่ยมันช้า หลายคนก็ไม่อยากทำแล้ว นะครับก็ใช้วิธีหว่าน นะฮะเราเริ่มทำนาหว่านมาเนี่ย ประมาณสามสิบปี นะฮะที่เลิกจากการทำนาดำมาทำนาหว่านเพราะติดขัดเรื่องปัญหาแรงงานด้วย นะครับแล้วก็ค่าแรง นะฮะแล้วก็ประเพณีเก่าๆเรื่องการลงแขกก็เริ่มหายไป นั้นคนก็เริ่มมาทำนาหว่านพอมาทำนาหว่าน ปัญหาที่ตามมาก็คือทั้งโรคและก็แมลง นะครับ สิ่งที่ถ้าเราดูทีวีด้านเกษตรบ่อยๆก็จะได้ยินอยู่บ่อยๆว่า เกิดปัญหาไม่ว่าเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลหอยเชอรี่ นะครับที่เราจะได้ยินบ่อยจนกระทั่งเมื่อปีก่อนนี้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติเลยนะสู้กับเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ย นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีนะสมัย พ่อแม่ปู่ย่าตายายสมัยก่อนที่ทำนาดำเนี่ยปัญหาพวกนี้ไม่มี นะครับ หรืออย่างหอยเชอรี่เนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นสัตว์นำเข้านะ เรานำเข้ามาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับเดิมมันชื่อเป็นหอยโข่งน้ำจืดเนาะ เราก็นำเข้ามาแล้วก็ จาก แอฟริกาเนาะ นะฮะ หอยเชอรี่เนี่ย เดิมเนี่ยที่มันอยู่ทางแถบแอฟริกาเนี่ย มันเป็นหอยสีเหลืองทองสวยมาก พอคนไทยนำมาเลี้ยงมันเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนภูมิประเทศเปลี่ยนอากาศ ก็เลยปรากฏว่ามันจากสีเหลืองทองมันกลายเป็นสีน้ำตาลคล้ายๆหอยโข่ง นะครับหลังจากนั้นงานก็เลยเข้าประเทศไทยนะฮะ คนเลี้ยงก็เลยเอาไปทิ้งในบ่อน้ำ นะครับ แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือหอยเชอรี่ ระบาดเร็วมากนะครับ หอยเชอรี่นะฮะ เดิมเนี่ยมันชื่อ Golden Apple เนาะ Snail นะฮะชื่อเฉพาะเชียว นะฮะ ออกไข่ทุก สี่ถึงสิบ วันครั้งละ สี่ร้อยถึง สองพัน ฟอง เจ็ดถึงสิบ วันเป็นตัว นะครับอายุสามเดือนผสมพันธุ์ ออกจากไข่หนึ่งวัน กินข้าวได้ กินต้นข้าวได้ มันเก่งขนาดนั้นเลยนะ นะครับ จะเริ่มกินต้นข้าวตั้งแต่เริ่มปลูกจนอายุสามสิบวันนะครับพอต้นแก่มันจะไม่กิน แล้วมันกินได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับ อายุสิบวันขึ้นไปหมายถึงว่าตัวหอยที่อายุเกินสิบวันเนี่ยกินต้นข้าวได้ยี่สิบถึงยี่สิบห้าต้นต่อตัวต่อวัน หอยเชอรี่ พิเศษกว่านั้นก็คือ ถ้าตัวไหนที่ได้ผสมพันธุ์ นะครับก็จะออกลูกมาเป็นทั้งตัวเมียและก็ตัวผู้แต่ถ้าตัวไหนที่ไม่ได้รับการผสมพันธุ์ก็จะออกลูกเป็นตัวเมียทั้งหมด มันพิเศษกว่า <laughs> ตรงนี้คือไม่ได้รับการผสมพันธุ์มันก็ออกออกไข่ออกลูกได้ ฉะนั้นมันไม่ง้อว่าจะผสมหรือไม่ผสมมันออกตลอดนั้นมันถึงแพร่เร็วมากนะครับและปัญหาตรงนี้ก็เลยกลายเป็นปัญหาวาระแห่งชาติขึ้นมานะครับ อันในสมุนไพรกำจัดหอยเชอรี่เนี่ย นะครับ ก็จะมีอยู่หลายอย่างเนาะ พอดีแสงมันไม่ค่อยชัดนะฮะใบแสงจันทร์ใบยี่โถใบสะเดาใบมะกรูดใบดอกรัก นะแล้วก็รวมทั้งดอกของมันด้วยฝักคูณใบชุมเห็ดเทศใบยูคา เมล็ดน้อยหนาใบพญาสัตบันต้นตีนเป็ดนะฮะ ต้นชวนชมนะฮะเปลือกมันสำปะหลัง สาบเสือขมิ้นชันหมากซักหรือประคำดีควายนะครับลูกมะกรูดตะไคร้หอมใบหูปลาช่อนใบยาสูบ นะครับ จริงๆแล้วใบแสงจันทร์กับใบยี่โถเนี่ย กำจัดหอยเชอรี่ได้ดีที่สุดต้นแสงจันทร์รู้จักไหม ต้นที่พอปลูกไปแล้วใบมันคล้ายๆจำปีแต่มันจะออกขาวๆนะฮะ ใบยี่โถนะฮะที่เข้ามาทำไม้ไล่หนู นะครับที่ขายกันตามข้างทางเนี่ยต้นยีโถนะฮะ ใบสะเดานะครับพวกเนี้ย หรือข้าวลูกมะกรูดมาหั่นเป็นแว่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 น แล้วก็ไปหมักในน้ำถ้าให้ดีเนี่ยมีลูกประคำดีควายหรือหมากซักทุบรวมลงไปเสร็จแล้วก็ไปหว่านตรงที่มีหอยเชอรี่อยู่ นะฮะมันสามารถกำจัดหอยเชอรี่ทั้งที่ฝังตัวอยู่ในดินได้นะ หอยเชอรี่เนี่ย นะฮะเดี๋ยวนี้เขาผลิตยาออกมา กำจัดมันนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นยาที่ไม่มีอันตรายต่อคนเนาะ แล้วก็สิ่งมีชีวิตอื่นจะไม่เป็นอันตรายเขาเรียกว่าเมทัลดีไฮด์ กากชาจะมีสารซาโปนินอยู่นะฮะกากชาไม่ใช่กากใบชาที่เรากินเนี่ยไม่ใช่นะฮะจะเป็นคนละตัวกัน คอปเปอร์ซัลเฟตนะฮะหรือบางคนก็เรียกว่าจุนสี นะครับ ก็ใช้ได้นะครับแต่สิ่งที่เกษตรกรชอบใช้ที่สุดสองตัวล่างเนี่ย เอนโดซัลแฟนกับอะบาเมกตินนะครับ ปรากฏว่าที่ลพบุรีนี่ตัดขาไปหลายคนแล้วนะ นะครับว่าใช้สองตัวนี้นะเวลามีแผลแล้วลงไปในนา แผลมันไม่หายนะฮะ จริงๆมันมีวิธีการกำจัดหอยเชอรี่หลายวิธี นะครับเช่นใช้ตะแกรงรูห่างรูกลางแล้วก็รูละเอียด ขวางทางน้ำตั้งแต่ที่เราจะปล่อยน้ำเข้านามันก็จะดักตัวหอยไม่ให้เข้าไปอันนั้นเป็นวิธีหนึ่ง ขุดร่องกว้าง นะฮะหนึ่งหน้าจอบลึกหนึ่งหน้าจอบ รอบบิ่งนานะฮะ แล้วก็ปล่อยน้ำขังไว้หอยเชอรี่มันชอบน้ำมันก็จะมารวมกันอยู่ในร่องนา นะฮะแล้วถ้าเราอยากให้มันมาอยู่รวมกันเยอะๆก็แบบคล้ายๆกับดอกเตอร์แสวงบอกเมื่อ ชั่วโมงที่แล้วคือหาพวกใบไม้หรืออะไรก็ได้ไปโยนไว้ในร่องใบมันใบมะละกออะไรก็ได้ไปโยนไว้ในร่องน้ำหอยเชอรี่มันชอบกินมันก็จะมากินอยู่ในร่องน้ำมันก็จะมารวมกัน เสร็จแล้วเราจะเอามันไปทำอะไรก็สุดแล้วแต่เรานะครับ อีกวิธีหนึ่งเขาเรียกว่าเปียกสลับแห้งนะฮะเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูเนาะ ทีนี้เนี่ยผมไปบรรยายหลายที่เขาบอกว่าหอยเชอรี่ก็เป็นปัญหาวาระแห่งชาติเหมือนกันก็คือการแพร่ระบาดที่รวดเร็ว ทั้งได้รับการผสมและก็ไม่ได้รับการผสมก็ออกไข่ได้หมด นะครับ ตรงนี้ก็เกษตรกรทุกวันนี้กลัวมากแต่ปัญหาของบ้านเราก็คือเกษตรกรเนี่ย ต้องเรียกว่าอะไรไม่ใส่ใจนะจะใช้คำว่าขี้เกียจเดี๋ยวก็จะแรงไปใช้คำว่าไม่ใส่ใจเพราะอะไรเพราะหอยเชอรี่เวลามันวางไข่ มันวางไข่บนบก แล้วไข่มันเนี่ย สีสวยเนาะใครเคยเห็นมั่ง สีชมพูใช่ ใช่ไหมฮะมันไม่วางไข่ในน้ำเนาะมันวางไข่บนบกงั้นถ้าเราจะกำจัด เราแค่ถ้ามันมันมันวางไข่บนใบข้าวแล้วแค่ดึงใบข้าวแล้วโยนใส่น้ำให้มันเปียกมันก็ตายเพราะไข่หอยเชอรี่ มันต้องการอากาศในการหายใจ นะแต่ชาวนาไม่ทำรอมันเป็นตัวก่อน <laughs> นั่นแหละปัญหานั้นถ้าเรากำจัดไข่มันซะหรือบางคนก็เอาถุงไปเก็บไข่มันมาแล้วก็มาทำน้ำหมัก นะฮะเอามาทำเป็นอาหารสัตว์เนาะมันมีโปรตีนเยอะอย่างเงี้ย แต่เกษตรกรส่วนใหญ่ไม่ทำปล่อยมันนะฮะ นั้นตรงนี้ก็เป็นปัญหานะครับทีนี้วิธีที่เรา ผมไปแนะนำเกษตรกรหลายๆที่ก็คือช่วงที่หอยเชอรี่มันระบาดมากๆเนี่ย หอยเชอรี่บอกเลยว่ามันจะต้องกินของอ่อนก็คือต้นข้าวที่มันจะกินได้เนี่ยก็คืออายุไม่เกินสามสิบวันมันกินแต่หลังจากสามสิบวันแล้วมันไม่กินเพราะมันแข็งเกินไปที่จะกินมันก็จะไม่กิน อันถ้าเราสามารถลดระดับน้ำลงได้ช่วงที่หอยเชอรี่ระบาดหอยเชอรี่มันจะอาศัยน้ำเนี่ยในการพยุงตัวมัน นะครับแล้วขึ้นไปกัดส่วนที่อ่อนที่สุดของต้นข้าวกัดให้ต้นข้าวล้มลงมาแล้วมันก็ค่อยๆไล่กินไป แต่พอเราลดระดับน้ำลง มันก็จะขึ้นไปยาก ไอ้ตรงที่รอยต่อของน้ำมันแก่เกินไปมันก็ไม่กินหรือถ้าลดน้ำออกได้หมดโคนข้าวมันแก่หอยเชอรี่ก็ไม่กิน นะทีนี้บางที่เนี่ยมันลดน้ำออกไม่ได้คือนาติดกัน ถ้าไปเอาน้ำนาเราออกไปใส่นาข้างบ้านก็ก็จะเตะเอาหรือยิงเอา มันก็ทำไม่ได้ ดังนั้นทำยังไง ก็มีวิธีหนึ่งเขาให้หาแกบป่น นะฮะแกบป่นหรืออาจจะมีลำหรือมี ลำหยาบก็ได้ นะแต่ขอให้เป็นลำหยาบหรือเป็นแกบป่นอย่าไปเอาแกบเป็นเม็ดๆเลยไม่ได้ เอาแกบป่นเนี่ยหรือลำหยาบเนี่ยไปหว่านในนาไร่หนึ่งสักห้ากิโล นะที่ที่มีน้ำอยู่เนี่ยเราไปหว่านเลย อันแกบมันก็จะลอยปิ่มๆน้ำเจ็ดวันหอยเชอรี่จะหายไป อ้าวเจ็ดวันหายทำไมหอยเชอรี่มันกลัวแกบ เปล่ามันไม่ได้กลัวแกบ นะหอยเชอรี่เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ตะกละมากมันกินได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ นะครับ นั้นมันเห็นอะไรที่ลอยปิ่มน้ำเนี่ย มันกินหมด นั้นพอมันเจอแกบป่นที่ลอยอยู่ปิ่มน้ำมันก็จะกิน ทีนี้เวลากินแกบเข้าไปแล้วมันไม่ย่อยแกบเนี่ยไม่เชื่อท่านลองกลับไปกินดูนะใครที่จะลดความอ้วน นะครับแกบเนี่ยมันไม่ย่อย พอมันกินเสร็จมันไม่ย่อยเนาะแล้วแกบเนี่ยถ้าเราไปสังเกตดูมันจะมีเหลี่ยมของรอยที่มันหักมันจะไปตำลำไส้มัน นั้นมันจะกินอีกไม่ได้ เนาะหลังจากนั้นเจ็ดวันมันก็ตาย นะครับไม่ไอช่วงที่มันกินแกบเข้าไปมันก็ไม่กินข้าวเราแล้วเพราะมันกินไม่ได้ละท้องมันอืดนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่ไม่ต้องไปใช้ยาเลยเป็นวิธีง่ายๆนะครับแต่วิธีอย่างเงี้ยไม่มีคนเผยแพร่ออกไป นะอ้าวดีแล้ววันนี้ได้อัดวิดีโอเนาะคนดูจะได้ดูกันแล้วเอาไปใช้นะครับ นั้น ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งถ้าเราไขน้ำออกไม่ได้ถ้าเราไขน้ำออกได้ไขน้ำออกหอยเชอรี่ก็จะไม่มีปัญญาขึ้นไปกินต้นข้าวเรานะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะฮะ อ่า อ่าทีนี้อย่างตะกี้ที่บอกว่าการทำนาบ้านเราเนี่ย นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยมันหาแรงงานยาก พอคนหันมาใช้ทำนาหว่านเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาเพราะว่าเกษตรกรบ้านเราเนี่ยถ้าเราลองบอกว่า อย่างตัวเวลาไปซื้อยามาใช้เนี่ย ถ้าข้างขวดเขาให้ใช้สามสิบซีซีเกษตรกรบ้านเราจะใช้ห้าสิบ เผื่อไว้ นะ นะฮะ หรือเขา เขาแนะนำว่าเวลาหว่านข้าวเนี่ยให้ใช้ข้าวปลูกไม่เกินสิบห้ากิโล แต่ที่ผมไปสัมภาษณ์หรือไปถามเกษตรกรเนี่ย ว่าใช้ข้าวปลูกกี่กิโล เขาบอกสามถัง ถังละสิบห้า สามถังก็สี่สิบห้า ก็ใช้เกินกว่าที่เขาแนะนำสามเท่า ถามว่าทำไมคุณถึงหว่านเยอะ เผื่อนกเผื่อหนูเผื่อไม่งอก เนาะ แล้วถ้าบังเอิญมันโชคร้ายขึ้นมา นกก็ไม่มีหนูก็ไม่มาแล้วงอกดี นั่นนะฮะคือโชคร้ายล่ะฮะไม่ใช่โชคดีเนาะเพราะอะไรเพราะการที่คุณหว่านข้าวแน่นปุ๊บ จะเป็นที่มาของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลหอยเชอรี่โรคกาบใบไหม้ นะครับเพราะอะไรเพราะข้าวที่แย่งกันขึ้น นะฮะมันจะอ่อนแอความชื้นสูง นะครับก็จะเป็นที่มาของโรคและก็แมลง นะครับแล้วต้นข้าวก็จะล้มง่ายอ่อนแอท่านก็ต้องใช้ยาเยอะ นั้นเกษตรกรก็เลย พยายามจะทำเกินอยู่ตลอด งั้นวิธีการที่เราจะทำนาเนี่ย ถ้าเราจะใช้เป็นนาหว่านเนี่ยเราไม่ควรจะใช้เมล็ดพันธุ์เกินสิบห้ากิโลนะครับวิธีคัดเมล็ดพันธุ์ที่ง่ายๆนะฮะก็คือเผื่อไม่งอกอย่างเงี้ย เราก็ใช้วิธีเอาเกลือมาสองกิโล ละลายในน้ำยี่สิบลิตรนะครับเกลือสองกิโลละลายในน้ำยี่สิบลิตร เกลือเม็ดเกลือป่นแล้วแต่เนาะ นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาข้าวปลูกเนี่ย ลงไปลอย ข้าวด้อยมันจะลอยน้ำ ข้าวด้อยนี่อาจจะเป็นข้าวที่ไม่เต็มเมล็ดอะไรเงี้ยแล้วก็ตักออกเอาไปเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรก็ได้นะครับเสร็จแล้วข้าวดีมันจะจม นะฮะแล้วก็เอาข้าวดีตรงนั้นอะ ไปล้างเกลือออกเนาะแล้วก็ไปแช่ไปหุ้มนะครับอันนั้นก็ช่วยได้นะครับแล้วถ้าให้ดีกว่านั้นพอหลังจากที่เราได้ข้าวปลูกที่คัดแล้วเนี่ย เขาบอกว่าถ้านาหว่านเนี่ยถ้าใครที่สามารถควบคุมระบบน้ำได้เนี่ย ให้เอาถั่วหว่านร่วมไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วดำอะไรก็ได้นะครับแช่น้ำสักสองคืนแช่พร้อมข้าวแล้วเนี่ยฮะพร้อมข้าวปลูกเนี่ย ไร่หนึ่งเนี่ยเอาหว่านถั่วไปสักห้าถึงสิบกิโลหว่านร่วมไปกับข้าวเลย ข้าวกับถั่วหว่านไปด้วยกันเลย พอหว่านไปด้วยกันปุ๊บ นะฮะ มันก็ไปแย่งกันขึ้น ข้าวกับถั่วมันก็แย่งกันขึ้นนะครับ พอต้นข้าวกับถั่วแย่งกันขึ้นมาได้สักคืบกว่าๆนะฮะสักยี่สิบ ยี่สิบห้าเซนนะครับ เราก็ปล่อยน้ำเข้าไปสักครึ่งต้น นะฮะ สมมติว่าข้าวสูงยี่สิบห้าเซนแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าไปสักสิบถึงสิบห้าเซน ถั่วมันทนน้ำไม่ได้ แต่ข้าวมันไม่ตาย นะครับ งั้นถั่วก็จะเน่า ข้าวก็จะโตแล้วท่านไม่ต้องใส่ปุ๋ยแต่งหน้า งั้นเกษตรกรก็คือหลังจากหว่านข้าวแล้วก็จะ หว่านปุ๋ยเพื่อจะไปเร่งให้มันโต นะฮะนี้ไอการที่เราหว่านปุ๋ยโดยเฉพาะปุ๋ยเคมีเนี่ย มันจะทำให้ต้นข้าวโตเร็วเกินไป พอมันโตเร็ว มันก็จะเกิดปัญหาคือต้นมันจะกรอบอร่อย โรคกับแมลงก็จะมารุม นะฮะแต่ถ้ามันโตจากปุ๋ยที่ได้จากถั่ว มันจะแข็งแรงและไม่โตเร็วเกินไป นะฮะก็จะลดการเกิดโรคกับแมลงได้และไอ้ต้นถั่วที่ตายมันก็จะทำให้ต้นข้าวไม่แน่นเกินไปนะครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้ข้าวเนี่ยแข็งแรงนะครับแล้วก็ได้ปุ๋ยไปในตัวด้วยนั้นถั่วเดี๋ยวนี้เมล็ดพันธุ์ถั่วต่างๆเราสามารถไปขอที่พัฒนาที่ดินได้นะฮะพัฒนาที่ดินเขาจะมีอ่ามีบริการตรงนี้นะฮะเราก็ไปขอนะครับ ทีนี้ปัญหาต่อมาก็คือว่าเกษตรกรเนี่ย นะฮะ อันนี้รูปนักร้องเนาะทำนา นะทำเป็นหรือเปล่าไม่น่าใจนะ ไม่น่าทำเป็นหน้าตาย นะครับ เดิมเนี่ยการทำนาก็จะมีหลายรูปแบบนะอันนี้ก็จะเป็นนาหวานเนาะอันนี้นาหวาน นาหวานแห้งอะนะรอฝนนะครับอันนี้เป็น ข้าวไร่นะครับ อันนี้เป็นข้าวดอยนะข้าวที่หว่านบนดอย นะอันนี้เป็นนาหวานอันนี้เป็นนาโยนซึ่งกำลังฮิตมากนาโยนขณะนี้นะครับ อันนี้เป็นนาดำเนาะ นะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ย ผมอยากจะเสนอวิธีการทำนาอีกรูปแบบหนึ่ง นะซึ่งต่างจากของดอกเตอร์แสวงเนาะของดอกเตอร์แสวงไม่หว่านไม่ไถไม่อะไรสักอย่างเนาะก็ได้ข้าว นะ ผมเคยไปลองทำดูแล้ว <laughs> ปรากฏว่าได้ได้เม็ดหญ้ามาแทนนะ อ่าอันนั้นไม่ว่ากันเนาะ ทีนี้อีกวิธีหนึ่งของของผมนะถ้าเมื่อวานใครฟังไปแล้ว นะฮะวันนี้ขออนุญาตฉายซ้ำอีกนิดนึงนะฮะถ้าเราดูรูปต้นกล้าข้าวเนาะอันนี้ก็คือที่เราจะไปดำ นะครับ ต้นกล้าข้าวเราสังเกตไหมว่ารากมันยาว เห็นไหม รากมันยาวเนาะ ฉะนั้นคนที่เคยดำนาจะรู้เนาะเราหยิบข้าวขึ้นมาครั้งหนึ่ง สามถึงห้า ต้นแล้วก็ปักลงไป นั้นปลายรากของต้นข้าวมันจะโผล่พ้นดิน นะครับเวลาที่เราดำนาเนี่ยเราก็ปักลงไปเนี่ย นะ เนี่ยปักลงไปอย่างเงี้ย ปลายรากมันโผล่พ้นดิน รากที่กินอาหารได้คือปลายราก นะครับงั้นพอมันโผล่พ้นดินปุ๊บเนี่ย มันกินอะไร กินอากาศเนาะ กินอากาศกับกินน้ำนะครับงั้นต้นข้าวมันก็จะโทรมอยู่นานชะงักอยู่นาน นะฮะงั้นอย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้ว่าที่ประเทศเวียดนาม ที่ประเทศไทยดำนาเป็นรูปตัว ยู ประเทศเวียดนามดำนาเป็นรูปตัว แอล เพราะว่าที่เวียดนามเนี่ยพอเขาดำเสร็จแล้วเขาดึงมันเดินหน้าไป รากมันก็จะลงมานะครับเนี่ยเขาดึงเดินหน้าไป งั้นรากมันก็จะจมอยู่ในดิน มันก็จะฟื้นตัวเร็วกว่าของบ้านเราอันบ้านเราดำแล้วแล้วกันเนาะช่างมัน นะดำเสร็จก็แล้วกันไปมันจะกินได้ไม่ได้เรื่องของมันเรื่องของเราคือดำเสร็จแล้วจะกลับบ้าน นะครับ งั้นผลผลิตก็จะต่างกันไร่หนึ่งเป็นร้อยกิโลสองร้อยโลนะครับงั้นเวลาท่านดำนาเนี่ย นะ ช่วยดำเป็นรูปตัว แอล ปักลงไปแล้วดึงเดินหน้านิดนึงให้รากข้าวมันจมอยู่ในดินนะครับมันจะได้กินได้เยอะขึ้นนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยอยากจะเสนอวิธีทำนาอีกรูปแบบหนึ่ง นะเดี๋ยวนี้การทำนาพัฒนาเยอะเนาะมีทั้งรถดำนาด้วยนะครับ รถดำนาก็ดีนะอันนี้ก็รูปแบบเก่าเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นะอันนี้ประเทศไทยนะ พระไถนา อันนี้ต่างประเทศนะ แบ็กแมนไถนา นะ เดี๋ยวนี้เกษตรกรบ้านเรานะตัวแค่นี้ก็ทำนาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวนี้เกษตรกรบ้านเราพัฒนาเนาะ โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวฮะทำนาได้ เชื่อไหม อ่ามาไถให้หน่อยเนาะมาหว่านให้หน่อย ใส่ปุ๋ยให้หน่อยฉีดยาให้หน่อยเกี่ยวให้ด้วย นะสั่งรถเกี่ยวมาเจ้าของรอไปเอาตังค์ อันเด็กตัวแค่นี้ถ้าพูดได้มันก็ทำนาได้แล้วฮะอันบ้านเรานี่พัฒนาเยอะเนาะแต่ถ้าพัฒนาอย่างนี้สงสัยนะครับ วันนี้เนี่ยจะเสนอวิธีการทำนาแบบใหม่ นะฮะเราเรียกว่านาเหยาะ นะครับ นาเหยาะเนี่ย จากการที่เราทดลองแล้วก็ไปทำในหลายๆที่นะเดี๋ยวนี้ที่ภาคเหนือก็ทำกันเยอะนะครับ นาเหยาะเนี่ยดีกว่านาหว่าน ดีกว่านาดำ แล้วต้องขออนุญาตบอกว่าดีกว่านาโยน นะฮะ เจ้าของตำรับนาโยนนี่ก็เพื่อนผมเนาะอาจารย์ชาววัดเนี่ยเนาะ ก็เพื่อนกันนี่แหละ นะครับแต่เราต้องบอกว่า นาเหยาะดีกว่านาโยนนะ ที่ดีกว่าเพราะนาโยนโยนยังไงก็ไม่เสมอ หรือใครมีความสามารถโยนให้มันเสมอช่วยบอกผมทีผมจะไปเรียนด้วยคน นะครับ นาเหยาะทำยังไง นาเหยาะที่บอกว่า ดีกว่านาหว่านเพราะอะไรเพราะ มันขึ้นเหมือนนาดำระยะมันเท่ากับนาดำ วิธีการทำก็คือเราจะทำเหมือนนาดำทุกอย่าง ก็คือไถแล้วเราก็คลาด นะเหมือนกับที่เราจะทำนาดำ เสร็จแล้วเราปล่อยให้เหลือน้ำขลุกขลิก คือมีน้ำอยู่ในนานิดหน่อย นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาข้าวเปลือกเนี่ยข้าวข้าวเปลือกที่เราจะเป็นทำเป็นข้าวปลูกเนี่ยไปแช่ไว้สองคืน แล้วก็หุ้มไว้อีกคืนหนึ่งก็คือ ถ้าถ้าเป็นชาวบ้านก็ต้องบอกว่าเอาเอาข้าวปลูกในกระสอบป่านนี่เนาะ อ่าโยนลงน้ำไว้สองคืนแล้วก็ยกขึ้นมาตั้งไว้ในที่ร่มอีกวันหนึ่งหรืออีกคืนหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็เอากระบุงกระจาดไปใส่ นะครับใส่กระบุงใส่ถังอะไรก็ได้นะครับ แล้ว เราก็หยิบขึ้นมาครั้งหนึ่งสามเม็ดถึงห้าเม็ด นะฮะแต่ให้ดีสามดีกว่าดีกว่าห้านะครับสามเมล็ดเนี่ยจะดี นะครับแล้วก็หยิบแล้วก็คว่ำมือลงแล้วก็ปล่อยเม็ดให้กระจาย ต้องยืนตรงๆนะห้ามก้ม นะครับเพราะถ้าก้มเนี่ยเม็ดมันจะกระจายไม่ดี นะฮะทีนี้ระยะที่เราเหยาะเนี่ยก็จะเท่ากับระยะที่เราเคยดำ สมมติว่าเราเคยดำยี่สิบห้าเซน เราก็เหยาะที่ยี่สิบห้าเซนแล้วก็หยิบเหยาะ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  เสร็จแล้วจะถอยหลังหรือจะเดินหน้าเกียร์ใครก็เกียร์มันใครถนัดเกียร์ไหนก็เลือกเอานะฮะใครถนัดเดินหน้าก็เอาถอยหลังก็เอานะครับแล้วแต่ใคร ทีนี้ถ้าเราไม่ชำนาญซ้อมเหยาะบนบกก่อน นะเหยาะที่พื้นเนี่ยเนาะถ้ามันไม่ดีเราก็ไม่ขวาดขวาดรวมกัน ตักขึ้นมาใส่ถังเหยาะใหม่ ฝึกเหยาะก่อนให้ชำนาญ นะครับนาดำเนี่ยคนคนหนึ่งเนี่ยดำนาได้ไม่ถึงงานต่อวัน ตกเย็นต้องพึ่งเสือสิบสองตัวแล้วหลังจะ ปวดหลังเนาะ แต่ถ้านาเหยาะเนี่ยถ้าเราเหยาะชำนาญแล้วคนคนหนึ่งเนี่ยเหยาะได้สามไร่ต่อวัน งั้นถ้าเราทำนาสิบไร่คนคนเดียวทำได้เหยาะสามวันเสร็จ นะครับอันข้อดีของนาเหยาะก็คือ ระยะเท่านาดำเพราะเราเหยาะเท่ากัน ข้อดีต่อมาก็คือ โคนข้าวมันไม่เบียดกัน ถ้านาดำเราเอารากมันไปรวมกัน อันเวลาขึ้นมันจะแย่งกัน แต่ถ้านาเหยาะแล้วถ้าเราเหยาะกระจาย โคนมันจะห่างกันมันจะแตกกอดีกว่า นั้นนาเหยาะเนี่ยถ้าเราหยิบสามเมล็ดแล้วเหยาะเนี่ย เราจะใช้พันธุ์ข้าวปลูกประมาณ สามถึงห้า กิโลต่อไร่ ประหยัดเมล็ดข้าวปลูกไปเยอะมาก นั้นนาหว่านสิบห้ากิโลนาเหยาะ สามถึงห้ากิโลถ้าสามเม็ดนี่สามกิโลเอง นะครับต่อไร่ นะครับแล้ว พอมันโตขึ้นมาระยะมันเท่านาดำ เพราะเราเหยาะเท่ากัน แต่นาเหยาะดีกว่านาดำเพราะ นาดำเนี่ยเราต้องไปถอนกล้า พอถอนกล้าเสร็จต้องเอามาฟาดหน้าแข้งก่อนเขาเรียกเอาหัวมันน็อกพื้นก่อน ไม่ให้ดินมันติดมา เสร็จแล้วเรามาตัดปลายมันออก ตัดปลายยอดมันออกแล้วบางทีถอนมาเสร็จกว่าจะได้ไปดำพรุ่งนี้ วันนี้ถอนพรุ่งนี้ดำ เอามันขึ้นจากดินขึ้นมาวันกับคืน แล้วพรุ่งนี้ก็ไปปักใส่ดินลงไปคืน ต้นมันก็ อ่อนแอลงเนาะเหมือนเอาปลาขึ้นจากน้ำมาพักหนึ่งแล้วก็จับมันไปปล่อยลงน้ำแบบนั้นน่ะลักษณะเดียวกันนั้นนาดำเนี่ยฝ่าจะฟื้นใช้เวลายี่สิบวันยี่สิบกว่าวันฝ่าจะฟื้นแต่ถ้านาเหยาะมันโตต่อเนื่องเพราะเราไม่ได้ไปถอนมัน นะครับนั้นรากมันก็จะลงดี มันจะไม่มีเวลาชะงักมันก็จะโตต่อเนื่องมันจะแข็งแรงกว่านั้นโอกาสที่โรคแมลงจะไปทำลายมันก็น้อยกว่านาดำดีกว่านาโยนเพราะมันระยะเท่ากัน ไม่ใช่ ไปโยนไปเรื่อยเฉยนะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือนาโยนเราต้องไปเพาะใส่ถาด นั้นเวลาเพาะใส่ถาดหลุมนาโยนเนี่ยถาดหลุมนาโยนใครเคย